กด F เอฟ สอง Start กด เอฟ สิบ เข้า BIOS เอฟ สิบ นะ เข้า BIOS ก็เข้าไม่ได้ System Recovery เอฟ เก้า เปลี่ยนวิธีการบูต ก็ไม่ได้ กด Escape งง ถ้างั้นก็ไม่ไม่ใช่คีย์บอร์ดเสียแล้วมั้งนี่ ถอดแรมออกมาแล้วนะ เอาแรมออกมาแล้ว เออ แต่ยังไม่ได้ขัดแรม เดี๋ยวลองขัดแรมดูก่อน โปรดติดตามตอนต่อไป